สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ ไล่เรียงกันมาค่ำคืนวันเสาร์นะครับอ่ะก็เริ่มต้นเดือนใหม่ครับ 1 มีนาคมนะครับ วันเสาร์ก็โอ้โหฟุตบอลกลับมาเตะครบครันทุกลีกแหละนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เรียงกัน ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอังกฤษจะเป็น FA ครับนะ จะเป็น FA ครับนะครับผมมองว่า 1 คู่ที่จะเลือกมาแล้วก็น่าจะผ่านจะเป็นคริสตัลพาเลซที่จะเจอกับมิลวอลถือว่างานไม่หนักนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งขอข้ามไปประจำการที่ บุนเดสลีกาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ โดยปกติเลยแล้วกันนะอ่ะตัดใจขอไล่ไปที่ดอร์ทมุนด์อีกหนึ่งเกมครับในการบุกไปเยือนซังเปาลีครับน่าจะดีต่อเนื่องแล้วกันสำหรับทางด้านของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ก็จะฝากไว้ 2 คู่ในคลิปวิเคราะห์วิจารณ์นี้แล้วกันนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับเหมือนเดิมครับนอกเหนือจากช่องนี้ครับกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 และ PPTV HD ช่อง 36 แล้วนะครับ ทีมงานของพวกเราครับบอลวันนี้นะทีมงานก็มีทั้งกูรูฟุตบอลชื่อดังนะครับผู้บรรยายฟุตบอลชื่อดังนะครับร่วมอยู่ในกลุ่มทีมงานของพวกเรานะครับก็สามารถที่จะติดตามกันได้ผ่านทางไลน์แอดแล้วกันนะกับไลน์แอดครอบครัวบอลวันนี้แล้วก็แบรนด์บอลวันนี้ด้วยฝากด้วยแล้วกันนะครับทางช่อง TikTok ก็หาไม่ยากเลยครับภาษาไทยเลยครับบอลวันนี้หรือว่า Football Today นะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ครับผ่านทางไลน์แอดที่ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ 2 คู่ครับดูคริสตัลพาเลซก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ยากครับเจอมิลวอลจากแชมเปี้ยนชิพควรจะผ่านครับแล้วก็เกมเล่นที่เซลเฮิร์ตพาร์คด้วยนะครับพาเลสเองอย่างที่ผมบอกอะมาตรฐาน ควรไม่ต่างอะไรกับฟอเรสต์ฟูแลมนะครับเบรนท์ฟอร์ดบอร์นมัธอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน 4-2-3-1 อะลงตัว อยู่แล้วนะครับ แนวรับก็มักซองลาคัวคริสริชาร์ดมากุยอี ไอ้กุยอีก็ติดทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วด้วยนะครับคู่กลางแต่เนี้ยจะดีคู่ริมเส้นจะเป็นดานนี่มุนยอสกับไทลิกมิเชลผมว่าโอเคแล้วก็ตัวรุกจะมีไดจิคามาดะจัสตินเดเวนี่นะครับแล้วก็มีชองฟิลิปมาเตต้านะครับที่จะสลับมาลงเล่นในเกมนี้นะครับก็น่าสนใจมีทางด้านของ เอเบลซี่เอเซ่อีกหนึ่งคนอีกโอ้โหนะครับตัวผู้เล่นใช้ได้ส่วนมิวอลชุดนี้ ตัวรุกจะเป็นคาเมเอลเนกรีนะครับลุคคันเดลเฟมี่อาซิสแล้วก็หน้าเป้าเป็นมิไฮโลอิวานโนวิชก็ยังถือว่าไม่แข็งเท่าไหร่แล้วก็บุกมาเยือนด้วยนะครับพาเลสการันตีเข้ารอบแหละ1สกอร์ลุ้นสกอร์ที่2ของพาเลสดีกว่าผมเชื่อว่าสกอร์ที่2จะเกิดขึ้นนะครับบุนเดสลีกาผมยังไป ขอไปที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ละกันซื้อใจตามไปอีกหนึ่งเกมแม้ว่าคือดอร์ทมุนด์อยู่ในสถานะที่ต้องชนะตลอดอะแล้วเขาบุกไปเยือนซังเปาลีฮะซึ่งมันไม่หนักอะครับแล้วกัน1สกอร์หรือว่าชนะสักไม่รู้ละ3คะแนนเนี่ยเพื่อที่จะขอแค่1สกอร์สำหรับชัยชนะดอร์ทมุนด์ควรมีเหนือซังเปาลีนะครับซังเปาลีก็มาตรฐานก็ไม่ได้อะไรนะครับแล้วตัวเจ็บเยอะมอร์แกนกิลาโวกีไซมอนโซเลอร์โรเบิร์ตวักเนอร์นะครับ <coughs> แนวรับก็พวก มาโนลิส ซาลิกัสคารอนเมดก็เจ็บนะครับดอร์ทมุนด์ในตัวเจ็บข้ามไปเลยมันก็เหลือแค่เฟลิกซ์เอเมชาคนเดียวด้วยนะครับเจ้าบ้านเนี่ยก็น่าจะวางเอเลสซาอัดโยเนตอิกินสไตล์แล้วก็โนอาไวส์เฮาส์เป็น3ประสานเกมลุกซึ่งมันก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่พวกอโฟลายานมอร์แกนกิลาโวกีช่วงครึ่งฤดูกาลแรกที่เล่นได้ดีเนี่ยดันไปเจ็บนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแจ็คสันเออร์ไวกับเอริกสมิธนะที่จะยืนคู่กัน ขณะที่ดอร์ทมุนด์เองเนี่ยมาจัดเต็มๆนะครับไล่มาตั้งแต่ปาสกันโกสที่วันนั้น4แอสซิสต์ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับจะยืนคู่กับมาเซลซาบิเซอร์ตัวรุกเป็นจูเลียนบันขวาซ้ายอาเดเยมี่กับเจมี่ไบโนคิเทนหน้าเป้าเชลูกิลัสซี่ที่เพิ่งกดแฮตทริกมาด้วยกด4ประตูด้วยไม่กดแฮตทริกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอร์ทมุนด์น่าจะแรงต่อเนื่องไปได้แล้วกันนะผมยังมองว่าดอร์ทมุนด์จะบุกชนะซังเปาลีได้ในคืนนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้2คู่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ